เข้ากาสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนเด้อครับวันนี้ก็พบกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง อันนี้ก็ต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วพูดนะครับ ที่ว่าหนุ่มเจดได้ฉีดยางัวแม่ไปนะงัวแม่ท้องเนาะ มันมันท้องได้ประมาณ จะแปดเดือนแล้วครับพี่น้องนี่ ก็มาติดตามผลนะครับกับมีพี่น้องหลายท่านว่าอัปเดตให้เบิ่งเด้อฉีดยาไปแล้วมันเป็นจังได มื้อวานก่อนกับทั้งไอ้อบตมันก็มาฉีดยาให้นะครับตอนนี้ก็ฉีดไปทั้งเบิดสามเข็มแล้วก็วิตามินเข็มนึงนะครับ ก็บ่ได้มีผลกระทบกับลูกมันนะครับเพราะว่ามันก็ยังปกติอยู่ หลังจากที่ฉีดยาไปแล้วสามได้สามมือสี่มือนี่แหละครับพี่น้อง ไอ้สี่มือนี่แหละเนาะ มันก็ตุ่มมันก็ขึ้นตุ่มก็แตกเลยครับผมตุ่มแตกน้ำเจก็เลยเอายาแซงมึก มาทาให้เนาะนี่ครับพี่น้อง ตุ่มมันจะแตกเป็นหัวนี่ครับน้ำเจเบิ่งใกล้ๆนี่นี่นี่ ขนมันจะลอกออกออกเป็นวงกลมนะครับขนจะลอกออกเป็นวงกลมแล้วก็พอเขาเอามือไปแกะๆน่ะมันจะแตกก็ยังมันมันจะเป็นหัวดันๆขึ้นมานะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นหลายครับนี่แหละตัวที่มันเป็นหลายก็โมแต่ตัวนี้ของน้ำเจียดเป็นยหาตัวครับพี่น้อง น้ำเจียดพาออกเบื้องตุ่มเนี้ยทั้งหมดเนาะ น้ำเจียดขออนุญาตมุดกันครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ตุ่มใหญ่เนาะ นี่ครับ น้ำเจียดท้าเราได้เห็นบอบอบอชัดเนาะ มันจะเป็นตุ่มใหญ่ๆพี่น้องเราคนคนมันจะหลุดรอบเป็นวงกลมเนาะเรามันนี่ก็คือยังหัวยังดันขึ้นมานี่ครับนี่ นี่อันนี้ตุ่มใหญ่นี่ครับนี่ ตุ่มใหญ่สุดแล้วครับนี่พี่น้องเดี๋ยว เกือบซ้ำไข่ไก่ไปพี่น้อง อันนี้นุ่มเจียดก็มันแตกแล้วนุ่มเจียดก็เมื่อมาขูดขูดเบิ้งมันก็ได้เอายาแสงหมึกทานะครับ เจียดซื้อมาจากร้านขายยาเนาะ นี่ครับพี่น้องก็ ไออัปเดตให้พี่เห็นน้องเขาเบิ้งเนาะ ตอนนี้ก็กินยากินหยังก็กินปกติอยู่ แต่ว่ามันจะย่างซ่าก็ตัวอื่นเนี่ยมันจะบ่ค่อยเข้าไปใกล้หมู่มันได้เนาะ นี่ก็เป็นอาการที่ว่าหลังจากที่ฉีดยาไปแล้ว ส่วนตัวอื่นนุ่มเจกอะฉีดไปอยู่ ฉีดไปแต่ว่ามันบ่เป็นหลายมันเป็นตัวละสองตุ่มสามตุ่มนึงเนาะ แต่ตรงนี้มันเป็นหลายครับเนี่ย ตามตากตามหางนี่แม่นเบิดเลยครับ ก็เลยแต่ว่ามืออื่นนุ่มเจกว่าจะฉีดยาอีกแต่ก็รอเบิ่งอาการมันอยู่ถ้ามันเริ่มยุบเริ่มหยังก็ว่าสิลองค่อยคิดเบิ่งอีกทีนึงว่าจะฉีดอีกบ่ เพราะว่ามันท้อง หลายเดือนกับยามันมีผลกับลูกมันเนาะ นุ่มเจกพากลับไปทั้งข้างในคือเก่ากัน อึ๊บ นี่ครับ ยูดาบมันก็เป็นหลายครับ นี่ นุ่มเจดเอายาแซงหมึกนะเขาเอิ้นยาแซงหมึกเนาะ นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งไกลๆเนาะ อืมตรงนี้ใกล้ๆอ๋อยอยอ นี่ครับพี่น้องเนี่ย มันจะเป็นหัวขึ้นมาเนาะเป็นหัวกลมๆขึ้นมาเนาะ ขนมันจะลอกออกเป็นวงกลมแล้วมันจะเป็นหัวกลมๆแข็งดันขึ้นมาตอนนี้ครับ ให้เบิ่งชัดๆเนาะ เบิ่งน้ำกันชัดๆนะครับพี่น้องจะได้เป็นแนวทางว่า ใส่แล้วมันเป็นแบบใดล้มเจียดจะทายให้เบิ่งอีกว่า หลังจากที่ทายาไปแล้วมันจะหายบ่ แต่ว่าก็บ่ถือว่าโซมนะครับพี่น้อง ของพี่น้องทางไกลทางไกลเป็นยังไงแน่นอนครับ เจอปัญหาคือกันบ่ครับผม ส่วนซุมนี้ก็เป็นงัวในคอกครับนั่นนี่ก็ค่ำๆแล้วล่ะ งัวในคอกตัวนี้ก็เป็นเนี่ยพี่น้องตัวนี้ท้องหาเดือนน้ำเจก็ฉีดยาไปแล้วมันขึ้นตุ่มสองสามตุ่มเนี่ย นี่ท้องประมาณหาเดือนครับ ก็ฉีดยาไป เออตัวนี้เป็นจนเนี่ยเพิ่งเห็นได้เนี่ยตัว ตัวนี้เป็นอีกแล้ว เอ๊ะผมก็เห็นพี่น้อง ตัวนี้เป็นเพิ่มครับนี่ โอ้โห ตัวนี้ก็เพิ่งผสมไปได้พี่น้อง เพิ่งทับไปครับเป็นเพิ่มอีกแล้ว
ดูขามันเตี้ย
โอ้
คมเป็นตัวอะไร
นะครับพี่น้องก็จังไหนก็ฝากติดตามเบิ้งน้ำกันเด้อครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ว่าแนะนำเขาเขามานะว่าต้องใส่แบบใดฉีดยาตัวใดเนาะ น้ำเจก็เดี๋ยวลองเอามาฉีดบ้างแล้วครับเนี่ย นี่ก็พอตัวมันแตกน้ำเจก็เลยเอายาไอ้ แสงหมึกมาทาเนาะ จังไหนก็ลองติดตามกันเบิ้งนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำเจขอให้พี่ให้น้องเขาสุขสุขคนมีแต่ความสุขนะครับ อาจจะลาพี่และน้องเข้าไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ